สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง โหราศาสตร์ระบบองศาดาวในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักวิชาโหราศาสตร์มาฝากโดยคัดเลือกมาสองราศี ราศีแรกก็คือราศีพฤษภ และก็ราศีที่สองนะครับก็จะเป็นราศีกรกฎ ราศีพฤษภเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสามารถในการแสวงหาเงิน มีทักษะในการแสวงหาเงินอย่างยอดเยี่ยม กรกฎก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง ฉะนั้นมาตามกันนะครับว่า ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เด่นๆ ทั้งลัคนาจักรและราศีจักร ประเด็นแรกก็มาพูดถึงเรื่องชาวพฤกษ์ชาวพฤกษ์เนี่ยก็จังหวะของเดือนตุลาโดยเฉพาะสองสัปดาห์แรกของเดือนตุลาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ มีชื่อเสียง เหตุผลที่มีชื่อเสียงเพราะว่าพระฤหัสบดียกเข้าราศีกรกฎเป็นมหาอุดของดวงเมืองนะครับฉะนั้นการติดต่อการประสานงานทำเรื่องยากๆแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญ ชาวพฤกษ์ก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ไป ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของ ช่วงที่พระพฤหัสบดียกเข้าราศีกรกฎ ของชาวพฤกษ์ก็ได้รับอานิสงส์ไปนะครับ เรื่องที่สองเรื่องที่สองนี้ก็ชาวพฤกษ์นี่ก็คือเรื่องความรักเรื่องความรักเนี่ยมันจะไปผูกโยงกับการสร้าง ความเป็นปึกแผ่นเรื่องที่อยู่อาศัย ความเป็นปึกแผ่นเรื่องเงินเรื่องทรัพย์ฉะนั้นชาวพฤกษ์ก็ รอ รอจังหวะนี้มาค่อนข้างจะนานนะครับ แต่ว่าในช่วงเดือนตุลานี้นะครับโดยเฉพาะ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลานี้สิ่งที่รอคอยก็สมหวังการผูกโยงเรื่องเงินการผูกโยงเรื่อง ความมั่นคงในชีวิตคือที่อยู่อาศัย ความเป็นฝั่งเป็นฝาความมั่นคงในการเลือกคู่ชีวิตแล้วก็สร้างฐานะความเป็นปึกแผ่น ก็ถือได้ว่าประเด็นที่สองชาวพฤกษ์ผ่าน เพราะว่าอานิสงส์ของพระพฤหัสบดีช่วยนะครับก็ถือได้ว่าความอึดอัดขัดเคืองที่เคยมีมาที่รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมมาก็ใช้เวลาเป็นแรมปี ฉะนั้นชาวพฤกษ์ก็ได้ตรงนี้ไปนะครับ ประเด็นที่สามเรื่องงาน เรื่องงานนี้ก็ดูกัมมะแล้วก็จะเป็นพระราหูถ้านับจากพฤกษ์นะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีสองประเด็นประเด็นแรกงานที่อยากจะได้ไม่ได้ งานที่ไม่อยากจะได้หรือเป็นเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สามที่รองลงมากลับได้ได้เพราะว่าผู้ใหญ่ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ฉะนั้นเรื่องงานที่อยากจะได้แต่ไม่ได้ตามเป้าเรื่องงานที่ไม่อยากจะได้หรือไม่แน่ใจ นะครับในความสามารถตัวเองก็ได้ แต่ว่าถ้ามาวิเคราะห์ดูให้ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ได้ หรืองานที่อยากจะได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทั้งสิ้น แต่ชั่วโมงนี้ชาวพฤษก็ต้องเลือกเพราะว่าถึง ประเมินตัวเองแล้วว่างานนี้ไม่ถนัดความสามารถอาจจะด้อยไปหน่อยหรือ อยากจะได้งานที่ตนเองชอบแต่ว่าถ้าดูเม็ดเงินหรือค่าตอบแทนแล้วก็ถือได้ว่าควรจะ เมื่อผู้ใหญ่ อุตส่าห์ลงทุนลงแรงมาผลักดันมาช่วยเหลือมาเกื้อกูลมาฝากมาฝังหรือ นำติดตัวไปด้วยหรือหนีบไปด้วย ให้ทำงานเพื่อมีเงินมีทรัพย์ในการจับจ่ายใช้สอยในการดำเนินชีวิต ชาวพฤกษ์ก็ได้เรื่องความอุปถัมภ์ไป ถึงว่าตนเองจะไม่ชอบแต่แต่ยืนระยะแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินและเป็นอาชีพที่ยืนยาวเป็นอาชีพที่ส่งผลดีในในเศรษฐกิจทุกวันนี้นะครับ เรื่องที่สี่การเงินและครอบครัวนะครับก็ชาวพฤกษ์ก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะสุขภาพของบิดามารดาหรือคนที่เรารักค่าใช้จ่ายจะออกไปกับเรื่องของ คนที่เรารักหรือเรื่องสุขภาพดูอลิแล้วเป็นพระศุกร์ แล้วก็พระศุกร์ครองสองราศีเป็นตนุด้วยเป็นอลิด้วยฉะนั้น เงินสดที่มีอยู่ในมือก็เตรียมบริหารจัดการ ส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันส่วนที่ จะต้องบริหารจัดการเรื่อง อาหารการกินที่อยู่อาศัยและส่วนที่จะต้องดูแลสุขภาพของบิดามารดา เรื่องที่ห้า เรื่องที่ห้านี่มันก็มีปัญหาเรื่อง เด็กๆนะครับเด็กๆที่อยู่ใต้ปกครองเรื่องความรักความใคร่ของเด็กๆของลูกของหลานที่อยู่ในปกครองอาจจะไม่ถูกใจนัก นะครับฉะนั้น ก็ มาพิจารณาโดยข้อเท็จจริงว่าคนเราเมื่อคนที่เรารักโดยเฉพาะลูกหลานของเราลูกคนที่เรารักเลือก ก็ให้สิทธิ์หรือยินดีกับสิ่งที่เขาเลือกฉะนั้นการมีปากเสียงกันหรือการ มองคนละมุมเรื่องความรักความใคร่เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องความรับผิดชอบเรื่อง การประพฤติตนที่เหมาะสมไม่เหมาะสมนั้นก็ ต้อง แยกแยะ ฉะนั้นชาวพฤกษ์ก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจนักเรื่อง มีปากมีเสียงกับ ลูกกับเด็กกับคนที่อยู่ใต้ปกครองเรื่องความรักเรื่องความรับผิดชอบเรื่องการเงิน ฉะนั้นชาวพฤกษ์ก็แบ่งสรรปันส่วนชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรเมื่อเขาเลือกแล้วก็ต้อง ยินดี นะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเรียนเรื่องการศึกษาเนี่ยชาวพฤกษ์ก็ต้องรับผิดชอบ ในส่วนนี้ ฉะนั้นการเงินสรุปแล้วก็คือดูแลผู้สูงอายุบิดามารดา ดูแลเรื่องเด็กๆเรื่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องความรับผิดชอบเรื่องความรักความใคร่ของเด็กๆหรือคนที่อยู่ใต้ปกครอง เอ่อประเด็นที่หกก็คือเรื่องของ ชาวพฤกษ์ก็มีโชคมีโชคจากการเสี่ยงมีโชคจากของล้ำค่ามีโชคจากของเก่า ฉะนั้นนี้ก็คือเรื่องหลักๆของชาวพฤกษ์ที่ผูกดาวตามเดือนเลือกมา มาดูชาวกรกฎ ชาวกรกฎนี้ ว่ากันว่าในเมื่อพฤหัส พฤหัสมาจากราศีธนูและราศีมีนมากลุ่มรัก ธนูก็เป็นอลิใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นมีนก็ต้องเป็นสุภะ ฉะนั้น ชาวกรกฎนี้มีความสามารถในการ แสวงหาเงินแสวงหาทรัพย์มีรายได้ค่อนข้างจะเยอะ ในทางตรงข้ามรายจ่ายก็เยอะเป็นเงาตามตัว ฉะนั้นเงินที่หามาได้ได้เยอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูง ว่ากันว่าชาวกรกฎก็ต้องใช้ทักษะในการแยกแยะแล้วก็ แบ่งบางส่วนเอาไว้เก็บหรือเก็บไว้บ้าง เงินจะหมดไปกับเรื่องของ ครอบครัว คู่ครอง นะครับเรื่องครอบครัวเรื่องคู่ครองก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของชาวกรกฎเพราะว่ามีเงินได้เงิน มีเงินสดผ่านมือเยอะมีช่องทางในการ แสวงหาเงินหาทรัพย์มาได้ค่อนข้างจะเยอะแต่รายจ่ายก็ต้องเยอะ ฉะนั้นก็ต้องใช้ ความสามารถหาวิธีการให้ได้ เก็บเงินส่วนต่างที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายอดออมเพื่อ ความ ก้าวหน้าหรือความสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะลดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะลด ค่าใช้จ่ายเรื่องของคู่ครอง เรื่องของ คู่ชีวิตเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆลดลงให้ได้นะครับนี่คือโจทย์ของชาวกรกฎ เรื่องที่สอง เอ่อในเรื่องของงานก็ต้องมียังโชคดีและก็ สิ่งที่จะต้องเก็บไปคิด โชคดีคือสมัครงานสมัครงาน งานที่ได้ ท่านอาจจะไม่พอใจ ส่วนงานที่อยากจะได้ มันก็ต้องเลื่อนเวลาออกไป แต่ระหว่างงานที่ได้กับงานที่อยากได้เนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันในช่วงนี้เพราะว่ามีความจำเป็นในเรื่องของ ของความมั่นคงในชีวิต ฉะนั้น ชาวกรกฎก็ต้องทำไปก่อน ทำไปก่อน เพราะว่างาน งานที่ว่านี้ถ้าดูตัวกัมมะนะครับดูตัวกัมมะแล้วจะเห็นได้ว่า เป็นพระอ่าเป็นพระศุกร์ เป็นขอโทษครับเป็นเป็นพระอังคาร ปัตตนิเป็นอะไรครับ เป็นมังกร แปดก็ต้องเป็น กุมเก้าก็ต้องเป็นมีนสิบก็ต้องเป็นเมษ ในเมื่อเมษนะครับในเมื่อเมษพระอังคารอยู่กับพระพุธ ในราศีตุล ฉะนั้น ก็ต้องทำ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยถึงจะ ใช้ความสามารถที่มีอยู่ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าเมื่อดูเนื้องานดูความรับผิดชอบ แล้วก็เงินสดที่ผ่านมือค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นให้ลงมือหรือให้ทำไปก่อน นะครับ ทำไปสักระยะหนึ่ง ประเมินความสามารถประเมินเรื่องค่าตอบแทน นะครับแล้วก็ค่อยมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งฉะนั้น งาน กับเงินกับสิ่งที่อยากได้มันมาไม่พร้อมกัน งานที่อยากได้ ต้องรอ งานที่ได้ เป็นงานที่ ไม่ถนัดหรือมีความรู้สึกอึดอัดแต่ว่าทำไปสักละสักระยะหนึ่ง ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น ทีนี้ชาวกรกฎก็ต้องทำใจ เรื่องที่สามเรื่องคนโสดคนโสดนี้ให้ใจเย็นๆการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เรื่องความรักนะอย่าใจร้อน มันจะออกลูกในลักษณะของการ โต้ การเถียงการใช้อารมณ์ แล้วก็มีความรู้สึกว่าการตัดสินใจตัวเองนั้นผิดพลาด แล้วก็จะถูกโดดเดี่ยว แล้วก็พยายามลืมเรื่องในอดีต เพราะเรื่องของความรักนี่ ต้องให้เวลานะครับความสมหวังก็รออยู่ไม่ไกลพฤหัสคุมรักเนี่ยก็เรียกว่า รักแท้ หรือความรักนี่ก็คงจะไม่นานเพราะว่าถ้าดูในลัคนาจักร ลัคนาจักรพระพฤหัสบดีในช่วง สิบห้าวันแรกของเดือนตุลาเป็นมหาจักรนะครับจะเจอรักแท้รักจริง ในลัคนาจักร ก็พฤหัสเป็นมหาจักรเล็งรักนะครับแล้วก็ ในราศีจักรนะครับพฤหัสทับลัค แล้วก็พฤหัสก็เป็นวรโคตด้วยฉะนั้นความรัก ที่แท้จริงก็ไม่น่าจะนานหรือไม่น่าจะ เลยเวลา ที่ที่ชาวกรกฎต้องการ ฉะนั้น เรื่องความเข้าใจไม่ตรงเรื่องในอดีตเรื่องปากเสียง เรื่องการตัดสินใจหรือการโต้คารมให้ระงับไว้ก่อนเพราะว่า ความรัก นะครับความรักก็ ไม่น่าจะนานหรือไม่นานก็คงจะสมหวังเจอรักแท้รักจริงนะครับแล้วก็ยืนระยะได้ เพราะว่าพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งดีทั้งลัคนาจักรและราศีจักร การเงินการเงินค่อนข้างจะดีถึงดีเยี่ยมนะครับเพราะว่าถ้าดูกรกฎแล้วในลัคนาจักร ในลัคนาจักรพระอาทิตย์ก็เป็นกระดุมพระ นะครับแล้วก็ในราศีจักรพระอาทิตย์อยู่เรือนพุธอยู่กับพระศุกร์มีรายจ่ายเยอะแต่อาทิตย์กับศุกร์อยู่เรือนสีไม่นานการเงินก็อยู่ในสภาพคล่อง พระศุกร์นี่เป็นราชาโชคนะครับเอาขอโทษครับพฤหัสเป็นราชาโชค ทับลักษณ์ แล้วก็ในราศีจักร พฤหัสเกาะเพชฌฆาตก็คือต้องเด็ดเดี่ยว ต้องให้เวลา แล้วก็ต้องทุ่มสุดตัวเพื่อให้มีเงินเก็บและมีรายได้ที่มั่นคง ฉะนั้นการเงินอยู่ในสภาพที่เยี่ยม นะครับ ประเด็นที่ห้า คนที่มี เอ่อเกิดราศีกรกฎก็ถือว่ามีความสุข ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ เน้นไปที่ความเป็นปึกแผ่นด้านการเงินด้านการใช้ชีวิตคู่ ใครที่เป็นชาวกรกฎมีสามีภรรยาแล้วก็เขาเรียกว่าทุ่มเทในเรื่องของการทำงานแบบ แบบคาดไม่ถึงเพราะว่าในทักษะกลางในทักษะกลางพฤหัสบดีเป็นอุตสาหะก็เรื่องงานนะ แล้วก็พระจันทร์เป็นอายุในช่วงนี้ก็ถือว่าทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ เพื่อได้เงินได้ทรัพย์อาจจะมีประเด็นบ้างก็คือเรื่องความหึงหวง เรื่องความเข้าใจผิดนะครับ และให้ดูแลสุขภาพให้ดี เพราะว่าเรื่องการทำงานหนักเรื่องการเดินทางไกล แล้วก็เรื่อง โหมงานหนักเรื่องการเดินทางไกลเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุด ฉะนั้นในเมื่อชีวิตคู่มีความสุขนะครับ ทำงานอย่าง มีความขยันหมั่นเพียรหรือหามรุ่งหามค่ำ รายได้ รายได้เป็นกอบเป็นกำ ประเด็นที่หกก็คือเรื่องโชคโชคเรื่องการเงิน โดยเฉพาะงานประจำนะครับฉะนั้นงานประจำนี่ถือว่าเด่นมากชาวกรกฎ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักวิชาโหราศาสตร์มาฝากทั้งสองราศี ทั้ง <coughs> ราศีพฤกษ์และราศีกรกฎมีทั้งหมดสิบสองประเด็นดังที่กล่าวเรียนมาแล้วนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ทั้งชาวกรกฎและชาวพฤกษ์ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็เอาไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ